ตอนนี้เรามาถึงป่าแล้วเพื่อนเราเดินหาคนเลี้ยงวัวในป่ายังไม่เจอนะเพื่อน เดี๋ยวเราต้องเดินไปเรื่อยๆก่อนเนาะ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเนาะ วันนี้ยังไม่เจอคนเลี้ยงวัวเลยเพื่อนเดี๋ยวเดินไปดูก่อน เราต้องเดินไปเรื่อยๆก่อน เป็นบรรยากาศ ตามป่าเนาะเพื่อนเลี้ยงควายเลี้ยงวัวชาวบ้าน จะมาเลี้ยงตามป่าแล้วเราหาไม่เจอเลยตอนนี้ เดี๋ยวเราต้องเดินดูไปก่อนเพื่อนๆว่าอยู่ตรงไหน ในป่าก็จะมีน้ำขังเต็มไปหมดเลยเพื่อนเดินลำบากนิดนึงเรายินเสียง ล้มเลย ฮะ เดินล้มหงายท้องเลยเพื่อน โอ้ยลื่นน้ำ น้ำขังเต็มป่าเลยเดินล้ม เลอะไปหมดเลยหงายท้องเลย คนถ่ายคลิปหงายท้องเลยตอนนี้ มีแต่น้ำขังเต็มไปหมดเลยตามป่า อยู่ตรงไหนเนาะวัว โอ้ยเจ็บมากเลย ล้มหงายท้องตึงเลยเพื่อน โอ้ย มัวแต่มองหาวัวไม่ได้ดูตัวข้างล่างเนาะ ลื่นน้ำน้ำขัง ล้มหงายท้องเลย เลอะทั้งเสื้อทั้งกางเกงหมดเลยตอนนี้ หาวัวยังไม่ถึงหาวัวยังไม่เจอเลย ได้ยินแต่เสียง โอ้ย เลอะเทอะไปหมดเลยทั้งตัวเลยยังดีที่โทรศัพท์ยังดีที่โทรศัพท์ไม่เป็นไรเนาะ ไม่เปียกเนาะกล้องก็ไม่เปียกเนาะ เหนื่อยมากเลยเพื่อนเดินมาลึกมากเลยยังไม่เห็นวัวเลย เอา เจอแล้ววัวอยู่ตรงนู้น ได้ยินเสียงแล้ว โอ้ย ทุลักทุเลเหมือนกันเพื่อนในป่ามีน้ำขังเต็มไปหมดเลย นู่นวัวอยู่ตรงนั้น แต่ไม่รู้มีกี่ตัวเนาะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆก่อน วัวจะตกใจไหมเนาะ หาทางเข้าไปก่อน เดี๋ยววัวจะตกใจ โอ้ยนู่นเต็มเลยเพื่อน เต็มป่าเลยเดี๋ยวเราอ้อมไปฝั่งนู้นก่อน เอ้เพื่อนเจอแล้วนู่นอยู่นู่น เข้ามาทางไหนเนาะเราหาไม่เจอเลยเพิ่งเจอนี่ นั่นไง เยอะมากเลย คุ้มค่าแล้วที่ล้มครั้งหนึ่ง <laughs> มาเจอวัวแล้วเพื่อน กว่าจะเจอวัวก็ล้มหงายท้องไปสองรอบ <laughs> มีแต่น้ำเต็มไปหมดเลย นี่ แถวบ้านมาเลี้ยงวัวตรงนี้เพื่อนใน ข้างในเลยวันนี้ มาลึกมากเดินมาลึกมากกว่าจะเห็น โอ้ย เหนื่อยนิดหนึ่งแล้ววันนี้ เจอแล้วเพื่อน เดินมาในป่าลึกนิดหนึ่งเนาะ วันนี้ นี่เจอฝูงหนึ่ง แต่อีกฝูงไม่เจอนะเจอฝูงเดียว ฝูงใหญ่เหมือนกันเนาะฝูงนี้ เมื่อวานฝูงเมื่อวานยังไม่เห็นเลยไม่รู้ไปฝั่งไหนเนาะวันนี้เจอฝูงอื่นเนาะเพื่อน ฝูงใหญ่เหมือนกัน เต็มข้างในป่าเลยเพื่อน มาแล้วมาแล้ว เดินเดินมาหาแล้ว โอ้ย โอ้ยเดินมาใกล้จัง เยอะมากเลย นู่น ได้ยินเสียงเหยียบใบไม้เต็มป่าเลย อันนี้ฝั่งนู้นก็มีเนาะ นู่น เต็มไปหมดเลยเพื่อน วัวเต็มไปหมดเลย เยอะมาก เดินไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนู้นก็มีนู้นเพื่อนเดินไปนู่น ได้ยินเสียงกระดิ่งนะเพื่อน ได้ยินเสียงเหยียบใบไม้ซอกแซกซอกแซกนอนเพื่อนเต็มป่าเลย โอ้ยเราหากว่าจะเจอเพื่อนเข้ามาลึกมากเลย เดินล้มหงายท้องครั้งหนึ่ง น้ำทั้งโคลนทั้งน้ำเต็มหลังเลยเพื่อน เราไม่ค่อยได้เข้าป่ามาลึกขนาดนี้เพื่อน อยู่ตรงนู้น ตอนนี้ก็เวลาเกือบเที่ยงแล้วเพื่อนเรามาเข้ามาแต่เช้าหากว่าจะเจอแล้วเพื่อน เข้ามาลึกมากเลย ต้องเดินเท้าเข้ามาเพื่อนขี่รถมาไม่ได้หรอกเพื่อนเพราะว่า ทางมีแต่น้ำเต็มไปหมดเลย น้ำเต็มข้างทางเนาะ วัวเดินไปนู่นแล้วเพื่อน อาจจะดูรกนิดหนึ่งอาจจะมองไม่ชัดเนาะเพื่อนมันเดินไปไกลแล้ว ฝั่งนู้นเนาะ นู่น เจ้าของเดินอ้อมไปฝั่งนั้น โอ้ย เจอวัวอีกเจ้าหนึ่งอาจจะตื่นนิดหนึ่งวัวเจ้านี้เนาะเพื่อนเขาไม่ค่อยได้ ออกกล้องเท่าไหร่เนาะ วัวเจ้าเดิมที่เราเคยถ่ายเนาะว่าวันนี้ไม่เจอเลยเพื่อนไม่รู้เดินเดินไปฝั่งไหนเนาะ แถวนี้จะลึกนิดหนึ่งหายังไม่เจอนั่นเพื่อน นู่นไปฝั่งนู่นแล้ว โอ้ได้ยินแต่เสียงกระดิ่งวัวเต็มไปหมดเลย นั่นนั่นเพื่อนมองไปเห็นไกลๆเนาะเราถ่ายใกล้ไม่ได้เนาะเพื่อนวัวฝูงนี้ตกใจง่ายเนาะ ไม่ค่อยได้ออกกล้องเท่าไหร่เนาะ มีหลายกลุ่มมากแต่ว่า ส่วนมากก็จะตื่นนิดหนึ่งเนาะตื่นกล้องนิดหนึ่งวัว เขาไม่ค่อยได้เจอคนแปลกหน้าเท่าไหร่เนาะเพื่อน เขาอาจจะตื่นอาจจะตกใจนิดหนึ่งเนาะ เราต้องแอบถ่ายไกลๆเนาะห่างๆโน่นเพื่อน เดินไปแล้วฝั่งนู้น หาเจ้าเก่าเจ้าเดิม ไม่เจอนั่นเพื่อนวัวฝูงนั้นฝูงใหญ่อีกฝูงหนึ่งฝูงนั้น ไม่เห็นเนาะ ไม่ว่ารู้ว่าอยู่ตรงไหนเนาะเพื่อน วัวเดินไปไกลแล้วเพื่อนไปถึงนู่นแล้ว เสียงกระดิ่งอยู่ทางตรงแตงตรงแตงอยู่เพื่อน มองไม่ชัดเนาะต้นไม้บังมากเลยเพื่อน ตรงนี้ก็จะเข้ามาลึกนิดหนึ่งนั่นเพื่อนเข้ามาลึกมากเลย เราเดินหากว่าจะเจอเนาะ บางตัวก็เดินไม่ทันคนอื่นเนาะเพื่อนอยู่ข้างหลัง โอ้ยนู่นไปไกลมากเลยเดินไม่ทันเลยวัวฝูงนี้ แถวนี้น่าจะมีเห็ดนั่นเพื่อนกลิ่นเห็ดเต็มไปหมดเลย กลิ่นเห็ดฟุ้งออกมาเลยเพื่อน ว่าจะหาเห็ดอยู่ตรงนี้ วัวเดินไปไกลแล้วตอนนี้เราถ่ายไม่ได้นั่นเพื่อน ต้องหาเห็ดก่อนเนาะ โอ้ยเดินไปไกลแล้วตอนนี้ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อเพื่อน